セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ครอบครัวคอมเมดี้ให้ข้อคิดดีๆอย่างเรื่อง Poor but Rich จนแต่รวย จะเป็นอย่างไรเมื่อครอบครัวยากจนไม่เอาไหน ดันดวงดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าหลายพันล้านยังไม่ทันได้ตั้งตัว การยกระดับเพื่ออยู่ในสังคมกลุ่มคนไฮโซจึงได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งมันก็นำพาให้พวกเขาได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ชวนให้ต้องเอียงว่ามากมาย เรื่องราวชุลมุนสุดแสนวายป่วงจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆ คนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถสมัครสมาชิกเพื่อเลี้ยงเหมียวอ้วนให้เติบโตไปพร้อมๆกัน หรือจะเลือกกดปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ด้านล่างของคลิปนี้ เพื่อสนับสนุนให้กันตามต้องการ รีบสมัครสมาชิกวันนี้ เพื่อรับสิทธิพิเศษที่เหนือกว่า อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ ในเมื่อความสุขไม่มีอยู่จริง ก็จงมีความสุขด้วยการปราศจากมัน เปิดเรื่องมาจะทำให้เราได้เห็นครอบครัวทุชชี ครอบครัวยากจนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆใกล้กรุงโรม ซึ่งประกอบไปด้วยหัวหน้าครอบครัวอย่างดานิโลผู้เป็นพ่อ เขาเป็นคนไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นัก และทำงานที่โรงงานชีสมาตลอดทั้งชีวิต ซึ่งความใฝ่ฝันอันสูงสุดของเขา ก็คือการได้เป็นเจ้าของทีมฟอร์มูล่าวัน ทีมรถแข่งที่เร็วที่สุดในโลก และดูเหมือนว่ามันจะเป็นความฝันแบบนั้นมาเสมอ คนถัดมาคือลาเลียดานา แม่ที่อยู่แต่บ้านคอยรักษาความสะอาด เธอเป็นคนหุงหาอาหารให้กับคนในครอบครัว และมักจะทำข้าวชุบแป้งทอดไส้ชีสเป็นอาหารหลักประจำบ้าน เพราะมันทั้งราคาถูกและอิ่มท้อง ต่อมาคือทามาราลูกสาวคนโต ที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเน็ตไอดอลอินฟูชื่อดังและร่ำรวย เธอมักทำตัวเย่อหยิ่ง แต่ก็ขยันทำงานด้วยความหวังที่จะเก็บเงินไปนิวยอร์กเพื่อที่จะได้พบกับปาริสฮิลตันไอดอลของตัวเองในสักวันหนึ่งคนต่อมาคือลุงมาเชลโลพี่ชายของแม่ เขาอาศัยนอนอยู่บนโซฟากลางบ้าน ใช้เวลาทั้งวันอยู่กับการดัดแปลงพันธุ์พืชที่มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์กับชีวิตเท่าไหร่นัก ต่อมาคือคุณยายนิโคเลตาแม่ของแม่ เธอมักจะคลุกอยู่แต่หน้าทีวีตลอดทั้งวัน เพราะหลังจากที่คุณตาได้จากไป สิ่งเยียวยาจิตใจเพียงหนึ่งเดียว ก็คือพระเอกในละครที่เธอชื่นชอบนั่นเอง คนสุดท้ายคือลูกชายคนเล็กของบ้าน ซึ่งก็คือเควีที่ไม่ใช่เควิน จากการที่พ่อดันลืมใส่ตัวเอ็นต่อท้ายในใบเกิดของลูกทำให้เขาต้องชื่อแปลกไม่เหมือนใคร แถมเควีก็เป็นเด็กฉลาดที่สุดถึงขั้นอัจฉริยะ แต่การที่เขาอ่านหนังสือหาความรู้อยู่ตลอด มันก็กลับทำให้พ่อแม่เป็นกังวลว่าเขาจะเป็นเด็กขี้เกียจทำให้ทุกครั้งที่โดนตำหนิ เควีก็มักจะแกล้งโง่และทำตามคำแนะนำเพื่อให้พ่อกับแม่สบายใจไปอีกด้วย และถึงแม้ครอบครัวทุชชีจะมีสมาชิกมากมาย พวกเขาก็อยู่กันอย่างเรียบง่าย กินข้าวทอดสูตรเฉพาะของแม่เป็นอาหารหลักในทุกมื้อ และดูรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างดี ถึงต่อจะให้อยู่กันอย่างแร้นแค้นเป็นอย่างมากก็ตาม แต่แล้วระหว่างที่ทานมื้อเย็นของวันหนึ่ง แม่ก็ต้องเป็นลมล้มพับทันที หลังจากที่เธอได้ฟังผลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนจะได้รับรู้ว่าเจ้าของเงินก้อนใหญ่นั้นคือตัวของเธอเอง ซึ่งมันก็มีมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยล้านยูโร หรือประมาณ สามพัน กว่าล้านบาทเลยทีเดียวท่ามกลางความลนลานประหลาดใจยินดีของทุกคนในครอบครัวที่ก็ไม่คิดว่าสิ่งนี้จะเป็นเรื่องจริงจังหวะเดียวกันพ่อก็ได้เบรกทุกคนเอาไว้โดยเหตุผลที่เขาไม่อยากให้ข้างบ้านได้ยินไปมากกว่านี้แต่ลุงที่ไม่สามารถกลั้นความดีใจเอาไว้ได้ก็ได้เผลอชะโงกหน้าออกไปทางหน้าต่างพร้อมตะโกนดีใจว่าพวกเขาเพิ่งถูกรางวัลร้อยล้านก่อนที่พ่อจะได้เข้ามาห้ามเอาไว้ด้วยกระทะซัดลุงสลบไปหนึ่งทีและถึงแม้ด้านนอกหมู่บ้านเล็กๆจะไม่มีใครได้เห็นเหตุการณ์นี้แต่เมื่อถึงเช้าของวันถัดมากลุ่มผู้คนรวมไปถึงนักข่าวก็ได้มาจอแจกันด้วยความตื่นเต้นโดยที่พวกเขาก็ได้ยินข่าวแว่วๆลอยมาว่ามีใครสักคนในหมู่บ้านนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งทำให้เหล่าผู้คนเริ่มให้ความสนใจคาดเดากันไปต่างๆนานาท่ามกลางความหวาดระแวงของครอบครัวทุชชีที่ผู้เป็นพ่อก็ไม่อยากให้ใครรับรู้ด้วยเหตุผลว่าหมู่บ้านของพวกเขามีคนฐานะไม่ต่างกันอยู่มากและถ้าเกิดเราให้คนเหล่านั้นยืมเงินอีกไม่นานก็จะล้มละลายเป็นแน่ทำให้ทุกคนที่บ้านต้องเงียบเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับถึงแม้ว่ามันจะอึดอัดเป็นอย่างมากก็ตามและเพียงไม่กี่อาทิตย์ต่อมาเงินก็ได้เข้ามาอยู่ในบัญชีของครอบครัวทุชชี่แบบเงียบๆแต่การอยู่อย่างธรรมดาด้วยเงินจำนวนมหาศาลสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ยากจนก็ทำให้สมาชิกหลายๆคนเริ่มอยากได้ของใช้ที่ตัวเองไม่เคยมีมาก่อนซึ่งพ่อกับลุงก็ได้ตัดสินใจที่จะซื้อทีวีเครื่องใหม่ให้กับคุณยายโดยที่เธอก็ได้เลือกทีวีขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้วจอใหญ่สะใจเพื่อที่จะได้เห็นหน้าพระเอกในละครชัดขึ้นแต่แล้วขณะที่กำลังแอบขนทีวีเข้าบ้านในยามดึกกันอยู่นั้นจู่ๆเพื่อนบ้านขี้สงสัยก็ได้เดินออกมาเห็นเข้าพอดีทำให้พ่อกับลุงจึงต้องอ้างบอกว่าพวกเขาแค่กำลังจัดบ้านอยู่ก็เท่านั้นขณะที่เพื่อนบ้านก็ได้สังเกตเห็นกล่องทีวีรุ่นใหม่ล่าสุดที่แอบอยู่ข้างหลังมีหนำซ้ำเขาก็ยังรู้ราคาว่ามันมีมูลค่าเกือบ สี่หมื่น ยูโรและไม่คิดว่าครอบครัวทุชชี่จะมีปัญญาซื้อมันได้จากนั้นพ่อกับลุงที่จนหนทางจึงได้เล่นละครบีบน้ำตาบอกว่าพวกเขาได้ขโมยมันมาเพื่อให้คุณยายได้ดูทีวีอย่างมีความสุขก็เท่านั้นก่อนจะขอร้องให้เพื่อนบ้านอย่านำเรื่องนี้ไปบอกกับใครด้วยความกลัวว่าจะถูกตำรวจจับเพื่อนบ้านที่เห็นใจจึงได้เสนอว่าถ้าอยากลบล้างความผิดที่ทำพวกเขาก็เพียงแค่ต้องทำลายหลักฐานซึ่งเขาก็จะยอมเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับไม่บอกกับใครก่อนที่เพื่อนบ้านจะได้อาสาที่จะเป็นคนช่วยทำลายหลักฐานทำให้สุดท้ายพวกเขาก็จำเป็นที่จะต้องโยนทีวีราคาแพงลงแม่น้ำด้วยความฝืนใจแต่หลังจากที่เพื่อนบ้านคนนั้นได้ขอตัวจากไปพ่อกับลุงก็ไม่รอช้าที่จะเร่งลงไปงมมันขึ้นมาตามคำสั่งของคุณยายที่ก็ขู่จะเอาชีวิตทั้งสองด้วยความโกรธเคืองเป็นอย่างมากด้วยเช่นกันและเมื่อความอึดอัดเริ่มถาโถมเข้ามาบวกกับคำพูดดูถูกจากเหล่าผู้คนมากมายที่ต่างก็มองว่าครอบครัวทุชชี่เป็นครอบครัวที่ยากจนและโง่เขลามันก็ทำให้ผู้เป็นพ่อหลุดพูดว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาเพื่อตอกหน้าเจ้าของโรงงานชีสที่ก็มักจะเข้ามาพูดแซะอยู่เป็นประจำไปซะอย่างนั้นจากนั้นข่าวก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วทั้งเมืองด้วยความรวดเร็วและเพียงไม่นานผู้คนรวมไปถึงนักข่าวมากมายต่างก็มารุมล้อมอยู่ที่หน้าบ้านทุชชี่ทำให้ผู้เป็นพ่อจึงได้ตัดสินใจที่จะเร่งให้ทุกคนเก็บข้าวของหนีจากกันออกมา ขณะที่แม่ก็เริ่มร้องไห้ไม่เข้าใจ ว่าการที่พวกเรารวยมันจะเป็นเรื่องผิดอะไรขนาดนั้นพ่อจึงได้บอกว่าเราไม่มีทางเลือกมากนักแต่ถึงอย่างไรอย่างน้อยพวกเราก็ยังมีกันและกันเสมอพวกเขาลงหลักปักหมุดไปยังมิลานเมืองศิลปะเก่าแก่ที่สวยงามสถานที่ที่พ่อเองก็ฝันถึงมานานแล้วซึ่งบ้านทุชชี่ก็เลือกที่จะเข้าพักอย่างโรงแรมหรูที่สุดในเมืองแต่ด้วยรูปลักษณ์ของการแต่งกายและความบ้านนอกเข้ากรุงก็ทำให้พนักงานไม่อยากจะต้อนรับสักเท่าไหร่มีหนำซ้ำยังแนะนำให้พวกเขาได้ลองไปพักโรงแรมที่ถูกกว่านี้น่าจะเหมาะกว่าจากนั้นพ่อที่ทนไม่ไหวอีกต่อไปจึงได้ประกาศบอกว่าเขาคือครอบครัวที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทำให้พนักงานถึงกลับต้องเปลี่ยนสีหน้าและรีบบริการเปิดห้องที่หรูและใหญ่โตที่สุดพร้อมกับพ่อบ้านไว้คอยรับใช้ส่วนตัวให้ในทันทีระหว่างนั้นลุงมาเชโลก็ได้บังเอิญสะดุดตากับวาเลติน่าสาวพนักงานโรงแรมคนหนึ่งเข้าอย่างจังจากการที่เธอได้ชวนเขาพูดคุยเรื่องพืชดัดแปลงที่เขาก็ได้หอบขึ้นลิฟต์มาด้วยทำให้ลุงเริ่มรู้สึกสนใจเธออยู่ไม่น้อยและไม่ว่าจะได้กินหรูอยู่สบายสมฐานะเศรษฐีใหม่มากแค่ไหนครอบครัวทุชชี่ที่ยังไม่คุ้นชินก็ยังคงกินข้าวทอดกันเป็นอาหารมื้อหลักอยู่ดีแถมเวลานอนก็ต้องมานอนรวมกันอยู่ในห้องเดียวจากการที่พวกเขากลัวความกว้างของเตียงไปซะอย่างนั้นเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าลุงมาเชโลที่อยากเอาชนะใจสาวก็ได้อาศัยช่วงเวลาหลังเลิกงานของเธอแอบเข้าไปดักทางให้ดอกไม้หวังจะขอเดทกับวาเลนติน่าด้วยรถหรูที่เขาเพิ่งถอยมาเพื่อเป็นการสร้างความประทับใจแรกให้กับเธอแต่ขณะที่กำลังจะพาหญิงสาวเดินไปที่รถของเขาบทสนทนาระหว่างทั้งสองก็ทำให้ลุงได้รับรู้ว่าวาเลนติน่าเป็นพวกอคติกับคนรวยจากการที่เธอมีความคิดว่าผู้คนเหล่านี้ไม่จริงใจแถมยังมักใช้เงินตัดสินทุกอย่างแทนความรู้สึกซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้ลุงแทบเบรกตัวเองไม่ทันก่อนจะเล่นละครพูดบอกไปว่าที่บ้านของเขาก็จนแบบสุดๆด้วยเหมือนกันจังหวะเดียวกันหัวขโมยก็ได้สังเกตเห็นว่ารถหรูของลุงสตาร์ททิ้งเอาไว้ทำให้มันไม่รอช้าที่จะฉวยโอกาสขโมยไปต่อหน้าต่อตาแต่มาเชโลที่ไม่สามารถทำอะไรได้ก็เพียงแค่ยืนกัดฟันตะโกนด้วยความเจ็บใจก็เท่านั้นท่ามกลางสายตาชวนสงสัยของวาเลติน่าที่ก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะตื่นตระหนกเมื่อได้เห็นรถคันนั้นขับออกไปทำไมด้วยเหมือนกันจากนั้นทั้งสองก็ได้มานั่งกินมื้อเที่ยงด้วยกันมาเชโลจึงได้เล่าเรื่องรันทดของตัวเองมากมายซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดโดยที่ก็ไม่ได้บอกเรื่องการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งให้กับเธอได้รับรู้และความแร้นแค้นยากจนที่ได้ยินก็ทำให้หญิงสาวเห็นใจพร้อมรับปากที่จะช่วยฝากให้เขาเข้าไปทำงานในโรงแรมที่เดียวกันกับเธอส่งผลให้ในวันถัดมาลุงก็ได้ทำงานเป็นบอยล้างจานอยู่ในครัวของโรงแรมไปโดยปริยายอย่างที่เขาก็ไม่สามารถเลี่ยงได้เพราะก็อยากจะเอาชนะใจสาวให้ได้ด้วยเหมือนกันขณะที่ทางฝั่งของครอบครัวพวกเขาก็ต่างใช้เงินหมดไปกับการเปย์ความสุขให้กับตัวเองไม่ว่าจะเป็นการจ้างนักร้องชื่อดังที่แม่ชอบให้มาร้องเพลงที่ห้องพักหรูของโรงแรมการออกไปช้อปปิ้งทำสวยแปลงโฉมของคุณยายให้เหมือนกับผู้ดีไฮโซหรือแม้แต่การหมกมุ่นอยู่แต่กับโซเชียลของลูกสาวคนโตที่ก็ได้ใช้พ่อบ้านเป็นเรดาร์บอกทางระหว่างที่เธอกำลังเดินก้มหน้าเล่นโทรศัพท์ไปอย่างสบายใจ การซื้อรถสปอร์ตหรูของพ่อเพื่อสนองความต้องการในวัยเด็กที่อยากจะเป็นเจ้าของทีมฟอร์มูล่าวัน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความต้องการของพวกเขาที่ไม่เคยได้ทำมาตลอดทั้งชีวิตของความยากจน ขณะที่เควีก็ได้แอบทำบัญชี และได้เห็นตัวเลขบางอย่างที่คำนวณออกมาด้วยความตกใจ จากนั้นเด็กชายก็ไม่รอช้าที่จะนำข้อมูลทุกอย่างมาชี้แจง บอกกับทุกคนในบ้านระหว่างรอทานอาหารมื้อค่ำถึงเรื่องที่พวกเขามีรายได้บวกเพียงหนึ่งเดียว คือเงินบำนาญของคุณตาที่เสียไปเพียงแค่หกร้อยสี่สิบยูโรต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งในตอนนี้พวกเราใช้จ่ายเพียงแค่อาทิตย์เดียว ก็ล่อไปเกือบ ยี่สิบ ล้านยูโรแล้ว และถ้าหากคำนวณทั้งค่าใช้จ่ายโรงแรม และอาหารที่ต้องเสียเพิ่มเติมต่อวัน เราจะไม่เหลืออะไรเลยภายในเวลาหนึ่งปีและด้วยคำพูดนี้มันก็ทำให้ทุกคนเริ่มหันมาโทษกันเอง จังหวะเดียวกันคุณยายก็ได้สังเกตเห็นว่าลูกชายของเธอ หรือลุงมาเชโลไม่ได้อยู่ร่วมโต๊ะอาหารด้วย ก็ได้พูดตัดบทสงบศึกกันชั่วคราว เพราะในวันนี้เป็นวันเกิดของลุงมาเชโล ซึ่งเพียงไม่นานเขาก็ได้ใส่สูทเดินออกมาจากด้านหลังของห้องอาหาร ก่อนจะได้เข้าไปนั่งร่วมโต๊ะกับทุกคนอย่างมีความสุขแต่แล้วเมื่อหัวหน้างานได้สังเกตเห็น เขาก็ไม่รอช้าที่จะเร่งเข้าไปดูในครัวเพื่อความแน่ใจ แต่มาเชโลที่ไวกว่า ก็ได้เร่ง speed เปลี่ยนเสื้อผ้าแกล้งทำเป็นล้างจานด้วยท่าทางปกติราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งมันก็สลับไปสลับมาอยู่แบบนี้หลายรอบ จนสุดท้ายก็ถูกน้องเขยจับได้เข้าอย่างจัง จากนั้นลุงก็ได้เล่าบอกถึงเรื่องการจีบสาวคนหนึ่งให้ได้ฟัง พร้อมขอให้ดานิโลเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับห้ามบอกกับใครไปอีกด้วยและด้วยความพยายามของมาเชโลก็ทำให้ค่ำคืนนั้น เขาได้ไปต่อกับวาเลนติน่าที่ห้องพักของเธอ ก่อนจะได้รับรู้เหตุผลที่หญิงสาวเกลียดคนรวย เป็นเพราะว่าเธอเคยเกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะ แต่วันหนึ่งพ่อก็สูญเสียทุกอย่างไปทำให้เธอได้รู้ว่าเงินไม่ใช่ตัวแปรสำคัญสำหรับการเอาชีวิตรอด แต่มันคือการพยายามดิ้นรนต่างหากที่ทำให้เราสามารถผ่านพ้นช่วงเวลานั้นมาได้ ซึ่งมาเชโลก็ได้พูดแสดงความเห็นใจ และดูเหมือนว่ามันจะสร้างรอยยิ้มให้กับหญิงสาวได้เป็นอย่างดีทำให้สุดท้ายทั้งสองก็ได้ลงเอยด้วยการได้คบหากันไปในที่สุดไม่กี่อาทิตย์ต่อมา ครอบครัวทุชชี่ก็ได้ย้ายไปอยู่ที่เพนท์เฮาส์คอนโดหรูใจกลางเมือง แทนการต้องจ่ายค่าโรงแรมรายวัน พวกเขาได้สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อสนอง need ของตัวเองไว้มากมาย รวมไปถึงการจ้างพ่อบ้านของโรงแรมคนเดิม ให้มาดูแลพวกเขาต่อไปอีกด้วย ระหว่างนั้นลุงที่ไม่ทันได้ย้ายไปอยู่ที่เพนท์เฮาส์ก็ได้ลืมตัวสั่งอาหารของโรงแรมขึ้นมากิน จนกระทั่งได้พบเจอกับแฟนสาวเขาอย่างจัง ซึ่งเขาก็ไม่รอช้าที่จะอ้างบอกว่าเมื่อคืน ตัวเองทำงานล้างจานจนเหนื่อยทำให้ต้องแอบเข้ามานอนพักที่ห้องของลูกค้าอยู่แบบนี้ แต่ก่อนที่จะได้พูดอะไร เสียงใครบางคนก็ได้เดินเข้ามา วาเลนติน่าที่ได้เชื่อเช่นนั้น จึงได้พามาเชโลไปหลบอยู่ที่หลังม่าน ก่อนที่จะได้แอบมอง และได้เห็นว่าชายแปลกหน้าที่กำลังเดินเข้ามา ได้มาหยิบ ไอแพด กับเงินออกจากกระเป๋าไป ท่ามกลางความสิ้นหวังของมาเชโลที่ก็ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของตัวเองได้ ส่วนวาเลนติน่าที่คิดว่าชายคนนั้นคือเจ้าของห้อง ก็ไม่ได้เอะใจกับเรื่องนี้แต่อย่างใด ไม่นานแม่ที่เริ่มเบื่อหน่ายกับความรวยและมีทุกอย่างของตัวเองก็ได้เข้ามาพูดคุยกับสามีถึงสิ่งที่พวกเขายังขาดอยู่นั่นก็คือเพื่อนทำให้กุสตาโวพ่อบ้านที่บังเอิญได้ยินเข้าจึงได้ขออนุญาตมาเสนอแนะกับทั้งสองเกี่ยวกับการเข้าสังคมของคนรวยจากการที่เขามีประสบการณ์ใกล้ชิดกับคนกลุ่มนี้ด้วยงานโรงแรมที่ทำมาตลอดหลายปีซึ่งคำแนะนำแรกคือคนรวยจะไม่ทอดอาหารเพราะพวกเขาคิดว่ามันทั้งเหม็นและสกปรกขณะที่บ้านทุชชี่ก็ชอบทำข้าวทอดเป็นอย่างมากข้อถัดมาคือคนรวยชื่นชอบและสะสมงานศิลปะพวกเขามักจะรวมตัวกันในสถานที่แปลกๆอย่างเช่นตึกร้างเพื่อจัดนิทรรศการศิลปะราคาแพงให้กับกลุ่มคนระดับเดียวกันได้ดื่มด่ำชื่นชมกับมันจากนั้นสองผัวเมียก็ไม่รอช้าที่จะลองไปนิทรรศการโชว์งานศิลปะของเพื่อนบ้านตึกเดียวกันซึ่งพวกเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในอิตาลีแต่ศิลปะชั้นสูงที่ลึกซึ้งเกินไปก็ทำให้ทั้งสองแทบจะไม่เข้าถึงหรือได้เข้าใจมันเลยแม้แต่น้อยขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้เห็นกระดานผ้าใบผืนหนึ่งที่ก็มีลายเซ็นของศิลปินติดอยู่โดดๆทำให้ทั้งสองได้เข้าใจผิดว่ากระดานนี้ใช้สำหรับเขียนคำอวยพรสำหรับแขกที่มาร่วมงานดานิโลจึงไม่รอช้าที่จะเอาปากกาที่พกมาละเลงเขียนข้อความอย่างเต็มที่จนเจ้าหน้าที่ต้องตะโกนห้ามด้วยความตกใจท่ามกลางสายตาของผู้คนมากมายก่อนที่จะได้รับรู้มาว่าแผ่นกระดานผ้าใบนี้เป็นผลงานศิลปะของศิลปินชาวฝรั่งเศสที่มีมูลค่ากว่า สองจุดห้า ล้านยูโรทำให้พวกเขาจำเป็นต้องแสดงความรับผิดชอบโดยการซื้อมันกลับมาไว้ที่บ้านอย่างที่ดานิโลก็รู้สึกหัวเสียอยู่ไม่น้อยเพราะเขาไม่คิดว่าพวกคนรวยจะมีรสนิยมที่แปลกประหลาดถึงเพียงนี้และเมื่อวันคริสต์มาสใกล้มาถึงวาเลนติน่าก็ได้อ้อนขอให้มาเชโลพาเธอไปทำความรู้จักกับที่บ้านของเขาและถึงต่อให้ได้อ้างบอกว่าครอบครัวของเขายากจนและไม่น่าไปหามากแค่ไหนหญิงสาวที่ไม่เหลือครอบครัวแล้วก็ยืนยันที่จะทำเพื่อหวังจะเติมเต็มช่วงเวลานี้ไปด้วยกันส่งผลให้ลุงมาเชโลที่ลำบากใจก็ได้เข้าไปขอร้องทุกคนในครอบครัวเพื่อให้พวกเขาได้แกล้งกลับไปจนกันอีกครั้งอย่างที่ดานิโลก็ได้เอ่ยปากถามว่าเขาต้องการระดับความจนขนาดไหนลุงจึงได้ตอบว่าจนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้และเมื่อถึงวันคริสต์มาสเหล่าครอบครัวทุชชี่ก็ได้เช่ากระต๊อบที่แสนผุพังกินอยู่กันอย่างหนาวเหน็บเพื่อจัดฉากแสดงละครให้กับวาเลนติน่าได้เห็นก่อนที่มาเชโลจะได้แนะนำให้เธอได้รู้จักกับหลานทั้งสองของเขาซึ่งทามาร่าหลานสาวคนโตก็ได้เล่าบอกแนะนำตัวอย่างน่าสงสารด้วยคำพูดว่าเธอได้ทำรองเท้าคู่สุดท้ายพังเลยจำเป็นต้องเดินเท้าเปล่าในวันที่หนาวที่สุดส่วนเควีก็ได้แกล้งบอกว่าแชมพูที่บ้านหมดจนทำให้เขาต้องเป็นเหาจากนั้นดานิโลก็ได้เชิญให้แขกมาทานอาหารร่วมกันซึ่งมันก็เป็นขนมปังก้อนเดียวที่ต้องเฉือนบางๆแบ่งกันอย่างแร้นแค้นก่อนที่ทุกคนจะได้ร่วมใจมอบของขวัญเพียงชิ้นเดียวเพื่อเป็นการฉลองวันคริสต์มาสกับวาเลนติน่า และเมื่อหญิงสาวได้แกะห่อของขวัญนั้นดู เธอก็ได้พบกับปลาซาดินกระป๋อง พร้อมกับคำพูดชวนน่าสงสาร ว่ามันเป็นของขวัญที่ครอบครัวยากจนของพวกเขาพอจะหาให้ได้ท่ามกลางสายตาชวนประหลาดใจของมาเชโลที่คิดว่าสิ่งนี้เริ่มเกินกว่าเหตุไปหน่อย แถมมันยังทำให้วาเลนติน่ารู้สึกเบียดเบียนมากกว่ามีความสุขเสียด้วยซ้ำและเพื่อเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศที่แสนจะตึงเครียด บ้านทุชชีจึงได้เปิดทีวีดูข่าวส่งท้ายปีร่วมกัน แต่แล้วหัวข้อประเด็นไฮไลท์ข่าวก็ดันทำให้พวกเขาต้องโป๊ะแตก เพราะมันมีเรื่องการถูกรางวัลที่หนึ่งพร้อมกับรูปภาพครอบครัวทุชชีที่ขึ้นหลายอยู่หน้าจอกันอย่างชัดเจน ทำให้วาเลนติน่าที่ได้รับรู้ความจริง จึงได้ตำหนิมาเชโล เพราะเธอไม่สามารถทนรับเรื่องโกหกที่เขาทำเหมือนว่าเธอเป็นคนโง่แบบนี้ได้ ก่อนที่หญิงสาวจะขอตัวจากไปด้วยความผิดหวังในทันที และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้ไม่นาน แม่ที่อยากจะสร้างสีสันเพื่อเอาตัวเองเข้าสังคมไฮโซ ก็ได้จัดงานปาร์ตี้การกุศลตามคำแนะนำของพ่อบ้าน ว่าด้วยคนรวยมักจะชอบมางานที่พวกเขาเหมือนได้ทำประโยชน์ให้กับสังคม ระหว่างนั้นเควีก็ได้ขอเงินจำนวน สามหมื่น ยูโรจากพ่อ เพื่อจะไปซื้อนาฬิกาโรเล็กโดยเหตุผลว่าเพื่อนที่โรงเรียนใหม่ต่างก็ใส่มาอวดกัน และเขาก็เป็นเพียงคนเดียวที่ไม่มีมันทำให้ถูกเพื่อนบูลลี่อยู่ทุกวัน ซึ่งดานิโลที่ได้ยินเช่นนั้น ก็ได้ยอมยื่นบัตรเครดิตให้กับลูกชาย เพื่อทำตามคำขอนี้ไปอย่างง่ายดายขณะเดียวกันดานิโลก็ได้พูดคุยกับหนึ่งในแขกที่มาร่วมงาน ก่อนจะได้รับรู้ว่าชายคนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับฟอร์มูล่าวัน และมันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เขาต้องตาลุกวาวขึ้นมาทันที ดานิโลได้ใช้ skill ความรู้ที่มีทั้งหมดเกี่ยวกับฟอร์มูล่าวันพูดพร่ำออกมาราวกับว่าเขาเป็นแฟนคลับตัวยงด้วยความตื่นเต้น ก่อนที่ชายคนนั้นจะได้ยื่นนามบัตรให้พร้อมขอนัดเจอกับดานิโลหากว่าเขาสนใจอยากจะมีส่วนร่วมกับสิ่งนี้ไปด้วยกัน ทางฝั่งของลุงมาเชโลที่ก็ได้มาง้อแฟนสาวระหว่างปาร์ตี้ปีใหม่ของพนักงานบนดาดฟ้าโรงแรมด้วยความรู้สึกผิดที่เขาไม่กล้าพูดความจริงกับเธอมาตั้งแต่แรกจากความกลัวที่วาเลนติน่าจะปฏิเสธหากรู้ว่าเขามีเงินและในตอนนี้เขาก็ได้เรียนรู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนรวยอะไรและด้วยสายตาที่จริงใจก็ทำให้วาเลนติน่ายอมใจอ่อนตกลงที่จะคืนดีด้วยไปในที่สุดและหลังจากค่ำคืนฉลองปีใหม่ได้ผ่านพ้นไปดานิโลที่มีพร้อมทุกอย่างกลับรู้สึกว่าความรวยของเขายิ่งทำให้ทุกคนในครอบครัวห่างเหินกันไปเรื่อยๆภรรยาของเขาติดเพื่อนกลุ่มไฮโซที่แทบจะไม่รู้จักกันเลยลุงมาเชโลใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับแฟนสาวขณะที่แม่ยายก็จดจ่ออยู่กับละครของตัวเองมีหนำซ้ำลูกสาวก็มีสังคมในโซเชียลที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิมส่วนลูกชายก็หายไปซื้อนาฬิกาเพื่อเข้าสังคมที่โรงเรียนซึ่งขณะที่ความเหงาเริ่มเข้ามาครอบงำจิตใจพ่อบ้านที่ได้เห็นจึงได้เข้ามารับฟังก่อนจะพูดไปเปรยเชิงแนะนำให้ดานิโลได้ลองทำในสิ่งที่ฝันแทนสิ่งที่อยากได้อยากมีดูสักครั้งและด้วยคำพูดนี้ก็ทำให้ดานิโลเริ่มมีไฟจากนั้นเพียงไม่นานเขาก็ได้ตัดสินใจไปหานักธุรกิจฟอร์มูล่าวันตามที่อยู่ในนามบัตรที่ได้มา ซึ่งความตื่นตาของออฟฟิศที่เต็มไปด้วยทุกอย่างที่เกี่ยวกับฟอร์มูล่าวันก็ทำให้ดานิโลเกือบคลั่งด้วยความตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยและเมื่อทั้งสองได้พูดคุยกันดานิโลก็ถูกเสนอให้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในเจ้าของทีมที่พวกเขากำลังจะมีโปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้โดยที่มันก็ใช้เงินลงทุนขั้นต่ำเพียงแค่แปดสิบล้านยูโรก็เท่านั้นดานิโลหยุดชะงักครุ่นคิดเล็กน้อยเพราะเงินจำนวนนี้เป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เหลืออยู่ของพวกเขาแต่สุดท้ายเพื่อความฝันเขาก็ได้ตัดสินใจยอมเซ็นสัญญาไปในที่สุดแต่แล้วเมื่อกลับมาที่ออฟฟิศอีกครั้งในวันถัดมา ดานิโลก็ได้พบว่าสภาพของออฟฟิศว่างเปล่าไม่เหลือภาพที่เคยได้เห็นมาก่อนหน้านี้และกว่าจะได้รู้ว่าตัวเองถูกหลอกมันก็สายเกินไปเสียแล้วทางฝั่งของโลเรียดานาหรือแม่ในเวลาเดียวกันที่ได้นัดเพื่อนสาวไฮโซมานั่งชิลที่คาเฟ่หรูก็บังเอิญได้ยินกลุ่มเพื่อนกำลังเม้ามอยเรื่องของเธอเชิงดูถูกกันอย่างสนุกปากจนทำให้เธอต้องเฟดตัวออกมาด้วยความผิดหวังเพราะต่อให้จะรวยล้นฟ้ามีฐานะอยู่ในระดับเดียวกันกับคนกลุ่มนี้มากแค่ไหนครอบครัวทุชชีก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับกับพวกเขาเลยแม้แต่น้อยจากนั้นเพียงไม่นานพ่อก็ได้นำเรื่องที่ถูกหลอกจนสูญเงินทั้งหมดมาแจ้งบอกให้กับทุกคนได้รับรู้มิหนำซ้ำพวกเขายังต้องขายทรัพย์สินเพื่อใช้หนี้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้อีกด้วยและถึงแม้จะถูกตำหนิและถูกด่าทอมากมายจากคนในครอบครัวบ้านทุชชีก็ยังคงอยู่เคียงข้างกันและได้กลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันดังเดิมยกเว้นลุงที่ได้ขออยู่กับแฟนสาวเพื่อเริ่มชีวิตที่เป็นของเขาเองซึ่งเพียงไม่นานพวกเขาก็ได้กลับมาตั้งหลักกันที่บ้านหลังเก่าก่อนที่เควีจะได้เล่าบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องจริงภาพย้อนกลับไปให้ได้เห็นว่าหลังจากที่เด็กชายได้คาดเดาถึงเรื่องการเงินที่ล่มสลายเควีก็ได้ร่วมหัวกับพ่อบ้านนำเงินที่ขอไปซื้อนาฬิกาไปจ้างคนและจัดฉากหลอกพ่อตัวเองเพื่อลองเชิงว่าพ่อจะทำอย่างไรและได้เห็นผลตามที่คาดเดาซึ่งถ้าหากเด็กอย่างเขาสามารถหลอกพ่อตัวเองได้คนอื่นก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันทำให้สุดท้ายเควีจึงได้เก็บเงินแปดสิบล้านยูโรเอาไว้เพื่อช่วยบริหารให้กับครอบครัวแบบลับๆและเพียงไม่นานพ่อที่ได้บทเรียนก็ได้กลับมาตั้งใจทำงานที่เขาถนัดมาทั้งชีวิตจนได้กลายเป็นพนักงานถักชีดีเด่นของโรงงานไปในที่สุดเควีได้จ้างพ่อบ้านคนเดิมให้กลับมาช่วยแม่ทำงานที่บ้านโดยการอ้างบอกว่าเขาผูกพันกับบ้านทุชชีจึงได้ขอมาอยู่ด้วยแลกกับการทำงานให้แบบฟรีๆอย่างที่แม่ก็เต็มใจเป็นอย่างมากขณะที่พี่สาวที่พยายามแฮชแท็กหาปาริสฮิลตันมาโดยตลอดก็ได้การตอบรับจากไอดอลสาวเป็นครั้งแรกระหว่างนั้นคุณยายก็ได้รับของขวัญจากหลานชายตัวน้อยนั่นก็คือการที่เควีได้จ้างดาราหนุ่มให้มานั่งดูละครเป็นเพื่อนคุณยายอย่างที่มันก็ได้สร้างความกระชุ่มกระชวยให้กับหญิงแก่ไปอีกด้วยไม่นานงานแต่งงานของลุงมาเชโลกับวาเลนติน่าก็ถูกจัดขึ้นที่บ้านหลังเล็กอันแสนอบอุ่นของครอบครัวทุชชีซึ่งดานิโลก็ได้ประกาศอวยพรคู่บ่าวสาวก่อนจะจบประโยคด้วยคำที่บอกว่าเขาไม่เคยรู้สึกเสียดายสิ่งที่เกิดขึ้นเลยสักนิดเพราะอย่างน้อยมันก็ทำให้ได้รู้ว่าการทำงานเพื่อเอาตัวรอดคือสิ่งที่สำคัญซึ่งเราก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อรวยแต่เป็นเพียงคนจนที่มีเงินก็เท่านั้นและหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย หรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลย และในคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ